รับรองว่า ท่านผู้ชมและก็เหนือน้อยแน่นะครับที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักหรอก
ค่ะ อะไรคะ
ราชินีเห็ด แล้วก็ผักพ่อค้าตีเมียชื่อนะ
เดี๋ยวเราก็ตกใจหมดเลยอะ
ชื่อผักครับเคยเห็นไหม
ชื่อผักตีเมียเหรอคะพ่อคะ
พ่อค้าตีเมีย
ชื่อนี้เลยเหรอคะชื่อยาวจังเลย
เออครับไปดูเลยครับตลาดผักที่ตลาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ
ดูครับนี่เห็ดนี่คือเห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะนี่กิโลละเจ็ดร้อยบาทครับ
โอ้โฮ
นะครับโดยเฉพาะเม็ดตูมๆนะครับก็คือว่ายิ่งแพงดีแต่ถ้าแก่ๆนะครับก็เหมือนคนนี่อายุอาจจะเนี่ยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทอาจจะถูกหน่อยเอาไปต้มยำทำแกงนะครับรับรองนะครับว่าอร่อยมากแกงเปรอะของพี่น้องทางเหนืออย่างพี่สิริพรกองขามนี่นะนั่งขายอยู่นี่ช่างนะครับปรากฏว่าเจ็ดสิบกิโลหมดหมดเลยครับ
ทำไมมันแพงจังเลย เหรอคะ อืม อ๋อ อ๋อ อื้อฮือ
มันหายาก
เหรอคะ มัน
แล้วรสชาติมันดีด้วยเนี่ยนะนี่ครับผักที่เห็นอยู่สีเขียวๆชื่อว่าผักตีเมีย
เหรอ ทำไมเรียกแบบนี้ล่ะคะทำไมเขาเรียกว่าตีเมีย
ผักตีเมียนะ ผักตีเมียนะครับมันขายยังไงบ้างครับนี่นะชั่งกิโลขายกับกิโลละสองร้อย
อ๋อ
ทำไมชื่อผักตีเมียเหรอครับเพราะว่ามันมีเรื่องเล่าคือพ่อค้าคนหนึ่งนะครับก็ไปเก็บผักมาแบบเนี้ยแล้วให้ภรรยานะครับว่าเอาไปทำอาหารมานะครับภรรยาทำอาหารต้มออกมาเสร็จแล้วมันยังเขียวอยู่เหมือนเดิมอ้าวมันไม่สุกสักทีนึงนะครับสามีก็เลยโมโห
ค่ะ
โมโหก็เลยไปตีเมียเลยดีไม่เตะครับทานโทษนี่นะโอ้โห
ว้าย ทำไมใช้ความรุนแรงขนาดนี้
ปรากฏว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาปลูกแล้วก็หากินยากมากหากินตอนนี้คือฤดูฝนมันกำลังออกจากป่าครับไอเห็ดประเภทนี้ไปเก็บที่ไหนล่ะครับโน่นจังหวัดลำพูนแล้วก็โน่นครับแม่ฮ่องสอนเนี่ยเดินขึ้นภูเขาครับกว่าจะเอามาได้นี่นะเพราะฉะนั้นนะครับปีหนึ่งมีกินครั้งหนึ่งหน้าฝนนี้อ้าวกินเข้าไปนะครับอย่าไปเตะเมียกันแล้วกันโอ้ตีเมียอืมครับ
อ๋อ ค่ะ อ้าว ต้องอยู่บนดอยอีก โอ้โฮ อย่ารุนแรงกันเลยนะคะใจเย็น
เออครับ
ๆ ดีกว่า
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง